วันนี้เวลา 9:55 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว.จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 29 ตั้งแต่ปี 2513 ปัจจุบันมีบุคลากรทางการแพทย์และอาสาสมัครเป็นสมาชิกรวม 2,408 คนในการนี้โปรดให้พอสว.จังหวัดสุรินทร์ออกหน่วยปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีผู้ป่วยได้รับการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการแพทย์แผนไทยและทันตกรรมรวม 303 คนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออักเสบรองช้ำและกระเพาะปัสสาวะอักเสบพร้อมทั้งส่งเยี่ยมและพระราชทานเงินสงเคราะห์แก่ผู้ป่วยนำเฝ้าอายุ 4 เดือนถึง 65 ปีรวม 5 คนซึ่งป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมหมวกไตลุกลามไปสมองหัวใจพิการแต่กำเนิดมะเร็งปอดภาวะกระดูกเชิงกรานไม่เจริญและระบบประสาทควบคุมกระเพาะปัสสาวะผิดปกติโรคหลอดเลือดสมองตีบทรงซักถามอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดด้วยทรงห่วงใยและมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์และส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาส่งรับผู้ป่วย 4 คนเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ในการนี้พระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการและอนุกรรมการเข็มเครื่องหมายพอสวเข็มพระนามาภิไธยสวและโล่แก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครพอสวจังหวัดสุรินทร์รวม 226 คนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจหลังปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือให้การรักษาพยาบาลป้องกันโรคส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลอย่างต่อเนื่องปีนี้ได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว7 ครั้งผู้ป่วยรวม 1,137 คนและยังจัดกิจกรรมต่างๆเช่นกิจกรรมเฝ้าระวังทางทันตสุขภาพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมีนักเรียนได้รับบริการทันตกรรมรวม 34 คนโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้เลขาธิการมูลนิธิพอสวนำสมาชิกพอสวจังหวัดสุรินทร์ประกอบด้วยแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อาสาสมัครเฝ้าและร่วมกันขับร้องเพลงใจดวงหนึ่งถวายของพระราชทานพระดำรัสและพระราชทานพรแก่สมาชิกพอสวทรงกล่าวถึงความสำคัญของการให้กำลังใจกันและกันซึ่งสามารถเยียวยาจิตใจของผู้ป่วยและผู้ประสบภัยที่อาศัยตามศูนย์พักพิงให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป
ชาวพอสว นอกจาก รักษาโรคแล้ว พี่ก็อยากขออีกอย่าง คือในไปรักษาเขาแล้ว ขอให้ ช่วย ในด้าน ให้เขามีกำลังใจ ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ขอให้ ดวงพระวิญญาณ ของ ทูลกระหม่อมพ่อ คือในหลวงร.9ทรงปกปักรักษา ชาวพอสว ให้ ปลอดภัยจากพยันตราย ทั้งปวง และ ทำงาน ได้อย่างดี ขอให้ทุกคน มีสุขภาพ ที่ดีด้วย
จากนั้นพระราชทานถุงยังชีพแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และผู้แทนหน่วยทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนรวม 100 ชุด ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรจากตำบลต่างๆ ในพื้นที่อำเภอศรีขอรภูมิ เช่น ตำบลระแงง ตำบลผักไหม และตำบลตรึม ที่มาเฝ้าส่งเสด็จเป็นจำนวนมาก